ทั้งหมดนั้น แปดพัน คนที่ถูกส่งไปเพื่อลอบโจมตีกลุ่มของมังกรทรราชสายฟ้าและหลีกเลี่ยงการค้นพบพวกเราก่อนที่เราจะทำการโจมตีกลุ่มของมังกรทรราชสายฟ้าถูกเราฆ่าตายอย่างหมดจดไม่มีใครที่มีชีวิตรอดจากการฆ่าของเราได้และฝ่ายเราก็สูญเสีย สามพัน คนในหมู่ของพวกเขามีผู้อาวุโส เก้า คนเสียชีวิตในการทำลายล้างของเรารวมถึงหัวหน้านิกายส่วนที่เหลือจะถูกส่งกลับไปแล้วปีปีตงก็ยืนขึ้นช้าๆและเดินไปมาภายในห้องโถงใหญ่ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยแสงทำได้ดีมากสามนิกายบนสุดโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติและกลุ่มมังกรทรราชสายฟ้าคู่ควรกับชื่อเสียงของพวกเขาที่ทำให้เราสูญเสียคนมากกว่า เจ็ดพัน คนมันน่าเกรงขามจริงๆตอนนี้ฮูเลียนายืนอยู่ข้างหลังของปีปีตงอยู่เสมอนับตั้งแต่ที่เธอได้รับเป็นผู้สืบทอดสังฆราชเธอได้ติดตามปีปีตงอยู่ตลอดเวลาเพื่อจัดการกิจการของสำนักวิญญาณยุทธทุกอย่างและตอนนี้มีเพียงสังฆราชกับศิษย์ที่รักของสังฆราชเท่านั้นตอนนี้ศิษย์เท่านั้นที่กล้าพูด อาจารย์ไม่ต้องโกรธการสูญเสียทั้งหมดจะไม่สูญเปล่าเพราะสองในสามนิกายชั้นบนถูกทำลายแล้วตอนนี้เรายังไม่ทราบที่อยู่ของโรงเรียนห้าวเทียนและหนามข้างเราถือว่าเอาออกได้แล้วถึงแม้ว่าการสูญเสียในปัจจุบันของเราจะดูมากกว่าแต่ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับอาณาจักรใหญ่ทั้งสองพวกเขาคงจะไม่กล้าทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเมื่อเราเก็บความแข็งแกร่งไว้ได้แล้วเราสามารถดำเนินการต่อตามแผนเดิมได้ จากนั้นสองอาณาจักรใหญ่จะถูกแทรกซึมโดยเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามเราต้องระวังสุนัขที่เข้ามุมจะกระโดดข้ามกำแพงเมื่อมองไปที่ศิษย์ผู้ภาคภูมิใจของเธอผิวของปีปีตงก็ผ่อนคลายลงบ้างตอนนี้ราชทินนามพรหมยุทธ์ดอกเบญจมาศและราชทินนามพรหมยุทธ์มารอสูรก็หายไปนานแล้วมีข่าวบ้างไหม พระคาร์ดินัลตัวสั่นด้วยความกลัวพูดว่า ยังคงไม่มีข่าวของเบญจมาศกับมารอสูรเพราะในป่าซิงหลัวนั้นเป็นป่าแห่งสัตว์วิญญาณที่ใหญ่ที่สุดในทวีปนี้ข้าสันนิษฐานว่าท่านเบญจมาศกับมารอสูรทั้งสองจะต้องใช้เวลาในการค้นหาแล้วปีปีตงก็พยักหน้าและพูดว่า คำสั่งล่าวิญญาณแห่งเมืองซิงหลัวนั้นต้องควบคุมตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ให้ทำสุ่มสี่สุ่มห้า ให้สังเกตจักรพรรดิของอาณาจักรโต้หลัว และการตอบโต้เสร็จของหอแก้วเจ็ดสมบัติตลอดเวลา แล้วสถานการณ์ในช่วงแรกนี้จะอนุญาตให้การล่าวิญญาณจะหยุดอยู่ชั่วคราว และต่อไปเราควรจะเริ่มแผนการแทรกซึมของเรา ตอนนี้เราจะดำเนินการทุกอย่างตามแผนเดิม ครับ ด้วยคำพูดง่ายๆ ไม่กี่คำของสังฆราชปีปีตง ผู้ไม่สั่นคลอนคนนี้ ทั้งโลกของปรมาจารย์วิญญาณ ทั้งทวีปต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของแต่ละพื้นที่ ตอนนี้จักรพรรดิซูเย่เกือบจะทุบหลังบัลลังก์ลงด้วยความโกรธ มันหน้าด้านเกินไป หน้าด้านเกินไป สำนักวิญญาณยุทธหลังจากนั้นจะทำอะไรต่อ อย่าบอกนะว่าพวกเขาต้องการที่จะปกครองทั้งทวีป ตอนนี้พวกเขากล้าประกาศสงครามกับอาณาจักรโต้หลัวของข้าจริงๆหรือกลุ่มของมังกรทรราชสายฟ้าไม่เคยแสดงการสนับสนุนจักรวรรดิแต่โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัตินั้นมันเป็นจุดแข็งที่สุดที่จักรพรรดิซูเย่จะพึ่งพาได้แต่ตอนนี้สองนิกายใหญ่ถูกทำลายไปแล้วภายในไม่กี่วันในตอนนี้และแต่ละคนในโลกของวิญญาณปรมาจารย์ก็ตกอยู่ในอันตรายมากแล้วปรมาจารย์วิญญาณฟรีเป็นจำนวนมากที่เลือกจะเข้าร่วมกับสำนักวิญญาณยุทธถึงแม้ว่าทั้งสองนิกายใหญ่จะสร้างความสูญเสียอย่างมากให้กับสำนักวิญญาณยุทธแต่พวกเขาก็ยังคงมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากตอนนี้ภายในพระราชวังที่สงบนี้มี เพียงไม่กี่คนเท่านั้นมกุฎราชกุมารเชอชิงเหอกับนิ่งเฟงจี้และปรมาจารย์และรัฐมนตรีของจักรพรรดิสองสามคนการแสดงออกของปรมาจารย์กับหนิงเฟงจี้ดูมืดมนอย่างยิ่งในวันนั้นตอนที่ปรมาจารย์กับลิวเออหลงที่กลับไปยังนิกายแล้ว สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นคือสายน้ำแห่งเลือดพวกเขาสองคนไม่ได้กลับไปที่นิกายมาหลายปีแล้วและตอนนี้เหมือนพวกเขาสองคนได้ออกมาอย่างจริงๆเพราะสวรรค์ได้แยกพวกเขาออกจากญาติของพวกเขาแล้วการระเบิดครั้งนี้ทำให้ ลิวเออหลงหมดสติและยังคงล้มหมอนนอนเสื่อจากความเจ็บป่วยถึงแม้ว่าปรมาจารย์จะดูนิ่งๆแต่ความเจ็บปวดของนิกายทำให้เขาเสียสติไปเมื่อเทียบกับหอแก้วเจ็ดสมบัติแล้วกลุ่มมังกรทรราชสายฟ้าก็โศกเศร้ากว่ามากทั้งครอบครัวไม่เพียงถูกกำจัด แต่ในขณะเดียวกันทุกอย่างก็ถูกฆ่าทั้งหมดและทั้งหัวหน้าเผ่าคนปัจจุบันและหัวหน้านิกายซึ่งเป็นพ่อของปรมาจารย์เองก็มีศพของเขาแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแล้วกระดูกวิญญาณของพ่อทั้งสามก็ถูกศัตรูดึงออกจากร่างกายถึงแม้ว่าอาณาจักรโต้หลัวได้ส่งกองทัพไปช่วยทันทีแต่การฝังศพก็ใช้เวลาสามวันแล้วในวันนั้นที่ศพทั้งหมดถูกฝังปรมาจารย์ยืนต่อหน้าหลุมศพของบิดาและสาบานว่าข้าจะไม่ทำเพื่อตัวเองเว้นแต่ว่าสำนักวิญญาณยุทธจะถูกทำลายลงไป โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติยังนับว่าโชคดีเมื่อเทียบกับของกลุ่มมังกรทรราชสายฟ้าตอนนี้แขนขวาของราชทินนามกระบี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาลดลงอย่างมากสาวกนิกาย สองพัน คนตายไปแล้วทำให้พลังของนิกายได้ลดลงเป็นอย่างมาก แต่โชคดีที่ความมั่งคั่งของโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติได้ย้ายไปที่เมืองโต้หลัวและสมาชิกที่เหลือทั้งหมดก็ถูกย้ายไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิซึ่งพวกเขาสามารถปลอดภัยได้พ่อของจักรพรรดิท่านจงระงับความโกรธของท่านก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการหาวิธีตอบโต้เพราะในปัจจุบันสำนักวิญญาณยุทธไม่เพียงแต่ควบคุมปรมาจารย์วิญญาณส่วนใหญ่เท่านั้นแต่ทั้งอาณาจักรและเขตภายในของอาณาจักรส่วนใหญ่ภายใต้อิทธิพลของพวกเขาด้วยท่านไม่สามารถใจร้อนได้ ผู้พูดคือมกุฎราชกุมารเชอชิงเหอซึ่งเห็นว่าพระราชบิดาของเขากำลังจะสูญเสียความยับยั้งชั่งใจจักรพรรดิเชอเย่โกรธพูดว่าข้าจะไม่ใจร้อนได้อย่างไร อาจารย์นิ่งเฟงจี้ของโรงเรียนมักจะเป็นห่วงจักรวรรดิอยู่เสมอแต่เกือบถูกสำนักวิญญาณยุทธฆ่าตายถ้าข้าทำอะไรไม่ได้นั่นจะไม่ใช่ความผิดของข้าได้อย่างไร ตอนนี้ยังคงเป็นนิกายมังกรทรราชสายฟ้าของปรมาจารย์ถูกกำจัดไปแล้วข้าไม่เคยคิดเลยว่าห้องโถงวิญญาณจะไร้ความปราณีจริงๆในที่สุดปรมาจารย์ก็พูดขึ้นและใบหน้าของเขาในตอนนี้ดูแข็งกร้าวกว่าเมื่อก่อนมาก เขาถูกขับไล่โดยนิกายของเขาเป็นเวลานาน และกิจการของเขากับลิวเออหลงยังนำไปสู่การถูกแยกออกจากนิกายอย่างหนัก แต่อย่างไรก็ตามเขาเป็นลูกของตระกูลมังกรทรราชสายฟ้า ตระกูลที่ถูกดับลง และปรมาจารย์มีความเจ็บปวดก็ไม่น้อยไปกว่านิ่งเฟงจี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนี้ท่านต้องสงบสติอารมณ์ก่อน การอดทนอดกลั้นต่อไปจะเป็นความผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรา แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจอย่างยิ่ง แต่ปรมาจารย์ก็ยังคงพูดเช่นนี้ เพราะเขารู้ว่าปัจจุบันยังห่างไกลที่จะวางไพ่ของพวกเขาบนโต๊ะกับสำนักวิญญาณยุทธทำไม เรามีผู้เชี่ยวชาญที่กล้าหาญหลายล้านคน อย่าบอกนะว่าเรายังต้องกลัว จักรพรรดิเชอเย่ดูค่อนข้างหุนหันพลันแล่น ปรมาจารย์ส่ายหัว ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการไม่สามารถทำได้ ฝ่าบาทถ้าเราควรเข้าใจว่า ปรมาจารย์วิญญาณ มีผลอย่างไรในการต่อสู้ คราวนี้กลุ่มของข้าถูกดับลง โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส มันเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเรายังประเมินความแข็งแกร่งของสำนักวิญญาณยุทธต่ำไปก่อนหน้านี้ สำนักวิญญาณยุทธมีปรมาจารย์วิญญาณอย่างน้อยสามหมื่นคนในระดับต่างๆ และสังฆราชสูงสุดก็ยังไม่ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการส่วนตัว และแม้ว่าการสูญเสียของสำนักวิญญาณยุทธจะไม่น้อย แต่ก็ยังควบคุมปรมาจารย์วิญญาณที่น่าเกรงขามได้อย่างน้อยสองหมื่นคน และสำหรับพลังระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ในตอนนี้ข้าประเมินว่าพวกเขาอาจจะมีสิบคน เท่าหากความแข็งแกร่งดังกล่าวทำสงครามกับผู้เชี่ยวชาญที่กล้าหาญนับล้านของท่าน มันอาจจะไม่ใช่การต่อสู้ที่ดี และอย่าลืมว่า สำนักวิญญาณยุทธยังมีนักรบเก่งและการสนับสนุนของอาณาจักรเหล่านี้ หากปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ถูกผสมเข้ากับกองทัพของประเทศเล็กๆเหล่านั้นผลลัพธ์มันจะน่ากลัวเกินกว่าที่จะคิดได้ การอาศัยกำลังของเราเพียงอย่างเดียวนั้นมันยังไม่เพียงพอที่จะต้านทาน สำนักวิญญาณยุทธได้ เมื่อมองย้อนกลับไปที่คนของเราความแข็งแกร่งของปรมาจารย์วิญญาณที่เรามีนั้นมันยังน้อยเกินไป เรายิ่งขาดตัวละครนำ ดังนั้นเราต้องอดทนและอดทน ปรมาจารย์จงใจเปล่งเสียงของเขาจากคำง่ายๆนี้ แต่ละคนในปัจจุบันได้ยินรสชาติของเลือดที่ข้นแล้ว แล้วเจ้าจะเสนออะไร ในขณะที่จักรพรรดิเชอเย่ฟังปรมาจารย์ อารมณ์ของเขาก็ค่อนข้างคงที่ เหตุผลที่เขาแสดงความเกรี้ยวกราดแบบนั้นก็มีขอบเขตที่จะแสดงด้วยเช่นกัน ปรมาจารย์และนิ่งเฟงจี้ต่างก็เป็นคนที่เขาไว้ใจ และความโกรธแค้นศัตรูทั่วไป สามารถผูกมัดพวกเขาให้เข้าใกล้กับจักรพรรดิ เชอเย่มากขึ้นแน่นอนว่าการประท้วงอย่างกระทันหันของสำนักวิญญาณยุทธทำให้จักรพรรดิเชอเย่และจักรวรรดิโต้หลัวไม่ได้มีการเตรียมตัวบนพื้นผิวไม่มีใครสามารถพบความผิดใดๆของสำนักวิญญาณยุทธแต่จักรพรรดิ เชอเย่ได้รับรู้ถึงวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากจัดการกับสามนิกายชั้นบนเสร็จแล้วเป้าหมายต่อมาของสำนักวิญญาณยุทธก็คงเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองอย่างไม่ต้องสงสัยหากเขาไม่ได้วางแผนล่วงหน้าบางทีจุดจบของสองนิกายใหญ่อาจเป็นบทสรุปที่เลวร้ายของจักรวรรดิถึงแม้ว่าทั้งจักรวรรดิโต้หลัวและจักรวรรดิซิงหลัว จะมีกองทัพที่มีจำนวนเป็นล้านล้านก็ตามแต่ต่อหน้าปรมาจารย์วิญญาณที่น่าเกรงขามอย่างมากนั้นกองทัพก็ไม่มีประโยชน์ตอนนี้การป้องกันวังของจักรพรรดิเชอเย่เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่วันนี้เพราะกลัวว่าสำนักวิญญาณยุทธอาจจะส่งคนมาลอบสังหารเขาดวงตาของปรมาจารย์ค่อนข้างแดงก่ำแต่เขายังคงรักษาท่าทีสงบนิ่งเท่าที่เขาจะทำได้ในการจัดการกับสำนักวิญญาณยุทธนั้นมีเพียงกองกำลังปัจจุบันของจักรวรรดิเท่านั้นแต่มันยังไม่เพียงพอเราต้องรวมพลังทั้งหมดเพื่อต่อต้านสำนักวิญญาณยุทธเราค่อยๆตอดพวกมันและพัฒนาตัวเองการทำลายห้องโถงวิญญาณนั้นมันไม่ใช่แค่วันสองวันเราควรมีแผนระยะยาวที่ดีที่สุด จักรพรรดิเชอเย่รู้สึกว้าวุ่นใจเล็กน้อยปรมาจารย์ความหมายของเจ้าคือการเป็นพันธมิตรกับจักรวรรดิซิงหลัว แต่เจ้าก็รู้ว่าความขัดแย้งระหว่างโต้หลัวของเรากับซิงหลัวมันไม่ใช่แค่วันหรือสองวันแต่ความคับข้องใจที่สะสมมาเป็นเวลานานมันไม่สามารถละลายได้ง่ายๆนิ่ง เฟงจี้พูดขึ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโลกนี้ไม่มีศัตรูนิรันดร์มีเพียงผลประโยชน์ชั่วนิรันดร์ห้องโถงวิญญาณดับสองนิกายใหญ่ไปแล้วจักรวรรดิซิลหลัวได้รับข่าวแน่นอนข้าไม่เชื่อว่าพวกเขาจะไม่รู้สึกกลัวหลังจากที่รู้เรื่องนี้ ความร่วมมือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ความหมายของปรมาจารย์ไม่เพียงแต่จะร่วมมือกับจักรวรรดิซิงหลัวเท่านั้น แต่เรายังขาดพลังเราต้องดึงดูดปรมาจารย์วิญญาณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเข้าร่วมกับเรา จากนั้นเราจะค่อยๆดูสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจได้ ปรมาจารย์ลดเสียงลง ถ้าข้าเดาถูกอีกไม่นาน สำนักวิญญาณยุทธก็จะเคลื่อนไหว แน่นอน พวกเขาโจมตี โรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติ อย่างต่อเนื่อง และทั้งกลุ่มมังกรทรราชสายฟ้าของข้า แล้วอีกเพียงก้าวเดียวในการรวมตำแหน่งของพวกเขา ตอนนี้ในโลกของปรมาจารย์วิญญาณ ได้เพิ่มอิทธิพล และการควบคุมของพวกเขา เราต้องเตรียมการด้วย จักรพรรดิเชยเย่กล่าวว่า ข้าเข้าใจความหมายของเจ้า แต่เราจะดึงดูดปรมาจารย์วิญญาณได้อย่างไร เจ้าสองคนมีข้อเสนอแนะหรือไม่ ดวงตาของปรมาจารย์เผยให้เห็นความเศร้าอย่างจริงใจ นิกายถูกทำลายหัวใจของข้ายังไม่เป็นระเบียบ ข้าต้องขอพระราชทานอภัยโทษ ข้าไม่สามารถช่วยท่านวางแผนล่วงหน้าได้ แต่โปรดอย่ากังวลข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝน ปรมาจารย์วิญญาณ ตอนนี้ในของฝั่งเรา ข้าจะเตรียมให้พวกเขาพร้อมที่จะถูกโยนเข้าสู่สนามรบโดยเร็วที่สุด จักรพรรดิเชยเย่ครุ่นคิดและกล่าวว่า สิ่งนี้ไม่ควรล่าช้า เราจะเจรจาเรื่องการจัดส่งโดยเร็วที่สุด เนื่องจากการเคลื่อนไหวของสำนักวิญญาณยุทธ ตอนนี้จักรวรรดิโต้หลัวทั้งหมดเปลี่ยนไปในช่วงเวลาสั้นๆ ผ่อนคลายภายนอกและกระชับภายใน สำหรับกลยุทธ์แบบนี้ที่จักรวรรดิออกกฎหมายเพื่อต่อต้านวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยสำนักวิญญาณยุทธมีเพียงระดับชั้นนำเท่านั้นที่รู้ เช่นเดียวกับปรมาจารย์และนิ่งเฟงจี้ จักรวรรดิโต้หลัวก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ และในเวลาเดียวกัน สำนักวิญญาณยุทธก็ได้ออกประกาศประณามอย่างรุนแรงต่อฆาตกรที่ดับสองนิกายใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกันก็พูดขึ้นว่าตำแหน่งของเจ็ดนิกายใหญ่นั้นมีอายุมาหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้นิกายเฮาเทียนก็รังเกียจโลก และโรงเรียนหอแก้วเจ็ดสมบัติ และกลุ่มมังกรทรราชสายฟ้าก็ถูกทำลายลง พวกเขาเสนอว่าอันดับเจ็ดนิกายที่ยิ่งใหญ่จะได้รับการแต่งตั้งใหม่ โดยจัดเรียงตามกำลังทหาร พวกเขาให้เวลากับนิกายที่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งปีเพื่อเตรียมความพร้อม ในหนึ่งปีนิกายทั้งหมดของทวีปสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมการประลองครั้งใหญ่กับเจ็ดนิกาย โดยจะจัดตั้งนิกายที่ใหญ่เจ็ดนิกายใหม่ และจัดอันดับตามของความแข็งแกร่ง และการเผยแพร่ข่าวนี้ทำให้เกิดความวุ่นวายในโลกของปรมาจารย์วิญญาณทันที ทุกคนรู้ดีว่านิกายใหญ่ทั้งเจ็ดหมายถึงอะไร หากพวกเขาสามารถเข้าสู่ตำแหน่งเหล่านั้นได้ นั่นจะเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ตอนนี้ในการสรรหาปรมาจารย์วิญญาณ เพื่อนำไปสู่ผลประโยชน์ทุกประเภท ใครบ้างที่ไม่ต้องการให้พวกเขาไปถึงอันดับเหล่านี้ มีเวลาเพียงหนึ่งปีในการเตรียมการ และตอนนี้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองนิกายอาณาจักรใหญ่ ทั้งหมดได้ระดมพลสำหรับคำแถลงข่าวของสำนักวิญญาณยุทธที่ออกมา โดยมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด แต่ตอนนี้ถังซานระหว่างทางไปยังป่าใหญ่ ซิงหลัวไม่รู้เรื่องนี้